โอเค เยี่ยมมากเกกูต่อไปนะครับเตรียมบล็อกที่2เดี๋ยว บล็อก2นะ walk ยกเข่า3ถอยลงไป ยกเข่า3เดินหน้ายกเข่า3ถอยลงยก3เดินหน้ายก3ที ถอยลงไปยก3เดินหน้ายก3ที ถอยลงยก3เดินหน้ายก3 walk three knee back walk forward three knee up walk three knee back three up walk three knee up back three knee up walk three knee up back three knee up Mambo หนึ่งท่าผ่านไป ต่อไปนะครับบล็อกที่2ต่อจากท่านี้นะ Grapevine Zigzag นะครับนึกมาเลย Grapevine Zigzag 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 Grapevine Zigzag แบบไหน Grapevine ได้แล้วไป ฮึบ ก้าวไขว้ชิดก้าวไขว้ชิดก้าวไขว้ชิดเอามาชิงเฉียงก้าวไขว้ชิดก้าวไขว้ชิดขึ้นมาก้าวไขว้ชิดมาเฮ้ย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  เฮ้ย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  ก้าวไขว้ชิด แขนยังไม่ต้องใส่เก็บแขนไว้เลย ก้าวไขว้ชิดก้าวไขว้ชิดไป เฮ้ย ก้าวไขว้ชิดมา ไม่ได้ให้วิ่งตามมาเลย ไม่ได้ให้วิ่งตามมา วิ่งตามมาเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย เฮ้ย เฮ้ย มัมโบ นะไม่ได้ให้มั่วเลยนะ มั่วให้มีทักษะด้วยนะจ๊ะ ทีนี้เอาบล็อกหนึ่งกับบล็อกหนึ่งนะฮะบล็อกสองนะท่าหนึ่งกับท่าสองมารวมกันเดินหน้ายก ลงไป เบรกไว้ก่อน แค่นี้ทำบนไป4 3เดินหน้ายกเข่า3เก็บไว้ลงไป เบรกมัมโบขวา4 3เดินมาใหม่ยก3ถอยลงไป เบรกไว้มัมโบ4 3เดินหน้าใหม่ยก3ที ถอยลงไป เบรกมัมโบไว้เอ้ย เดินมาใหม่ครับยก3เก็บไว้ลงไป เบรกไว้4 3เดินสุดท้าย ถอยลงไป Mambo ไว้ แบบนี้เรามารวมกันแล้วนะท่าต่อไป Step heel side tap วางหลัง ยกเข่า heel ใหม่ Side tap tap back knee up heel side tap tap back knee up heel tap tap back ยกเข่า วางส้นหน้า วางข้าง วางหลัง ยกเข่าสอง วางหน้าใหม่ Side back knee up เอาใหม่ กลับมา ยกเข่า นับ beat 1 2 3 5 6 7 and 8 1 2 3 5 6 7 go 5 6 7 go ยกเข่า เอาใหม่ 1 2 3 5 6 7 8 Mambo เอาท่านี้มารวมนะ โอเค เตรียมตัว ลุยลุย4 3เดินหน้ายกเข่าสาม ซิกแซกลงไป Step heel step heel side tap วางหลัง ยกเข่าสองที Mambo จบตรงนี้แล้ว Mambo ซ้ายไว้ก่อนนะครับ เตรียมตัวซ้ายระวัง 4 3 2เดินหน้ายกเข่าสาม ซิกแซกลงไป จะไป heel tap side tap ยกเข่า Mambo เอ้ย จบไม่ต้อง Mambo แล้วนะ ขึ้นขวาได้เลย เอาลองดูบล็อกสองขวาซ้าย เฮ้ย 4 3เดินมา ซิกแซกลงไป Heel heel วางข้าง วางหลัง ยกเข่าสองที เดินมาเลย ซิกแซก วาง heel tap side tap tap back knee up walk ขึ้นหน้า ยกสามซิกแซก Heel heel side back up walk walk ลงไป Heel สอง side สอง back สอง and up เดินใหม่ Get ไหม get ไหม โอเคยัง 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 วางลง ยกเข่า เดินไปใหม่ เฮ้ยเฮ้ยซิกแซก ฮึบ step heel วาง tap วางหลัง ยกเข่าสอง เดินมาใหม่ ซิกแซกลงไป heel heel ซ้าย หลัง ยกเข่าสองทีซ้ายสุดท้าย ไป วาง heel หน้า step วางหลัง ยกเข่า step touch สองบล็อกกันนะครับเตรียมตัวบล็อกหนึ่งกับบล็อก